안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะพาทุกคนเข้ามาพูดคุยแล้วก็เมาท์มอยเรื่องราวต่างๆในวงการ K-pop กันนะครับ และสำหรับในคลิปนี้นะครับ เราก็จะยังอยู่ในเรื่องของการต่อสัญญาของสาวๆ Blackpink เพราะดูเหมือนว่าเรื่องนี้จะยังไม่จบง่ายๆนะครับ แล้วก็กระแสนี้เริ่มตีขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่มีข่าวลือว่าลิซ่าปฏิเสธการยื่นข้อเสนอจากค่ายต้นสังกัดของเธอถึง 2 รอบเลยนะครับ และในตอนนี้นะครับได้มีการพูดถึงเรื่องราวของลิซ่ากับการต่อสัญญาอีกครั้งในกระทู้ของชาวเน็ตเกาหลี แถมยังมีการแสดงความคิดเห็นตอบโต้กันภายในกระทู้นะครับอย่างดุเดือดเลยทีเดียว ซึ่งชาวเน็ตเกาหลีคนหนึ่งนะครับได้มาตั้งกระทู้ออนไลน์เอาไว้ว่า ฉันเป็นบลิงค์และฉันเป็นคนเดียวหรือเปล่าที่รู้สึกว่ารำคาญกับการต่อสัญญาของลิซ่า ซึ่งแค่ชื่อหัวข้อก็เป็นการเรียกแขกได้แบบง่ายๆเลยนะครับ แล้วก็ทางเจ้าของกระทู้ได้มีการอธิบายต่อเอาไว้ว่า ฉันรำคาญกับปฏิกิริยาของผู้คน ดังนั้นฉันจึงเขียนโพสต์นี้ ฉันเริ่มเป็นบลิงค์มาตั้งแต่ปี 2016 ลิซ่าไม่เคยทำให้ผิดหวังหรือผิดพลาด และเธอไม่เคยขี้เกียจบนเวทีเลย ทำงานหนักตลอดเวลาในช่วงโปรโมทเพลง และเธอมีการแสดงออกที่ดีที่สดใสอยู่เสมอ และในล่าสุดนี้ทั้งข่าวและบทความขยะของนักข่าว เกี่ยวกับความล้มเหลวในการต่อสัญญาของเธอ แถมยังมีความคิดเห็นแล้วก็คอมเมนต์เกลียดชังมากมายที่พูดว่าเธอน่าจะกลับไปประเทศของเธอซะ หรือว่าล้อเลียนลิซ่าว่าการที่เธอมาจากเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และบอกว่าเธอนั้นเนรคุณเกาหลีใต้ ฉันคิดว่ามันเป็นเพียงแค่การต่อสัญญา ลิซ่าสมควรที่จะได้รับความเกลียดชังขนาดนั้นเลยเหรอ เพียงเพราะว่าเธอนั้นจะต่อสัญญาหรือว่าไม่ต่อสัญญา แถมในตอนนี้เธออยู่จนครบสัญญา และไม่ออกจากสัญญากลางคัน แล้วฉันขอถามหน่อยเถอะ เหตุผลที่จะไม่ต่อสัญญาของลิซ่า มันจะกลายเป็นสิ่งที่น่าเกลียดขนาดนั้นเลยเหรอ ถ้าจะให้พูดกันตรงๆ ถ้าพวกคุณเป็นบลิงค์คุณคงอยากให้วงต่อสัญญาแน่ๆ แต่ฉันพนันได้เลยว่ามีแฟนๆลิซ่าจำนวนมากไม่อยากให้เธอต่ออายุสัญญา แถมพวกคุณเอาแต่คอมเมนต์วิจารณ์ว่าลิซ่านั้นไม่ดังในประเทศเกาหลีใต้ แล้วทำไมล่ะ ทำไมถึงอยากให้ลิซ่าต่อสัญญากับเกาหลีใต้อยู่ ฉันเสียใจจริงๆนะ แต่ฉันจะสนับสนุนลิซ่าไม่ว่าเธอจะเลือกทางไหนก็ตาม และนี่ก็คือคำอธิบายกระทู้ของเจ้าของกระทู้นะครับ เกี่ยวกับการเข้ามาพูดถึงการต่อสัญญาของลิซ่า แล้วก็คอมเมนต์เกี่ยวกับการดูถูกคำพูดหยาบคายที่มีการพูดถึงลิซ่าในโลกโซเชียลมีเดียนะครับ แถมเจ้าของกระทู้นะครับยังมีการแนบหลักฐานว่าเขาเป็นบลิงจริงๆนะ เขาอยู่มาตั้งแต่ปี 2016 แล้วจริงๆ และหลังจากนั้นนะครับก็มีคอมเมนต์ต่างๆ มากมายมากกว่า 200 กว่าคอมเมนต์ที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นแล้วก็พูดคุยแถมยังมีการทั้งตอบกลับและตอบโต้การวิพากษ์วิจารณ์ต่างๆ นานา เดี๋ยวเราจะลองยกตัวอย่างคอมเมนต์ที่มาคอมเมนต์กันนะครับ อย่างคอมเมนต์นี้นะครับได้มีการพูดไว้ว่า พวกคุณเรียกลิซ่าว่าคนแทงข้างหลัง ทั้งที่เธอนั้นทำตามสัญญาอย่างซื่อสัตย์แต่พวกคุณกลับรู้สึกเฉยๆกับคนที่ฝ่าฝืนเงื่อนไขของการออกเดทพวกคุณลองคิดดูกันแล้วกันคนที่ทำตามสัญญาอย่างซื่อสัตย์ตลอด7ปีสมควรที่จะได้รับความเกลียดชังมากขนาดนี้เลยเหรออีกคอมเมนต์หนึ่งนะครับก็ได้มีการยกประเด็นที่ลิซ่านั้นโดนมือของแฟนคลับเฉี่ยวโดนหน้าที่สนามบินเมื่อที่ผ่านมานะครับเขาได้พูดเอาไว้ว่าตอนที่เธออยู่ที่สนามบินเมื่อเร็วๆนี้เธอไม่เคยดูรำคาญเมื่อมีแฟนๆเข้ามาเบียดเสียดหรือว่าทำตัวหยาบคายกับเธอเลยสักครั้งแถมยังมีการทักทายพวกเขาด้วยรอยยิ้มฉันรู้สึกประทับใจในตรงนี้ของลิซ่ามากเพราะว่าเธอนั้นทำมาโดยตลอด7ปีไม่ว่าตอนนั้นเธอจะดังหรือไม่ก็ตามอีกคอมเมนต์หนึ่งนะครับก็ได้มีการเข้ามาพูดเอาไว้ว่าไม่ว่าฉันจะมองยังไงมันไม่มีอะไรเลยที่ฉันเห็นว่าเราจะสามารถเกลียดลิซ่าได้ขนาดนี้เธอไม่เคยออกมาโต้แย้งและไม่เคยออกมาขัดขืนการกล่าวคำวิพากษ์วิจารณ์และคำหยาบคายกับเธอเลยเธอทำหน้าที่ของเธอได้ดีมากในตลอดระยะเวลา7ปีฉันก็ไม่เข้าใจว่าทำไมคนอื่นถึงได้เกลียดเธอได้ขนาดนี้และนี่ก็เป็นคอมเมนต์และการตอบกลับตัวอย่างที่เกิดขึ้นในกระทู้นะครับแล้วก็ยังมีอีกคอมเมนต์มากมายที่มาพูดถึงลิซ่าทางในด้านบวกแล้วก็ด้านลบซึ่งดูเหมือนว่าในตอนนี้ทางชาวเน็ตของเกาหลีนะครับเหมือนจะเป็นการแบ่งพรรคแบ่งพวกนะครับทางกลุ่มที่สนับสนุนลิซ่าแล้วก็กลุ่มที่ไม่สนับสนุนลิซ่าแต่ยังไงทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับแฟนคลับของ Blackpink ทุกคนก็พร้อมที่จะเข้าใจแล้วก็พร้อมที่จะ support ทางลิซ่าแล้วก็สาวๆ Blackpink อยู่เสมอไม่ว่าจะมีการตัดสินใจยังไงก็ตามเพราะว่ายังไงท้ายที่สุดแล้วทั้งสี่สาว Blackpink ก็สมควรที่จะได้รับสิ่งที่ดีที่สุดกลับไปนะครับสำหรับใครที่เข้ามาฟังคลิปนี้แล้วมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับการตั้งกระทู้ของชาวเน็ตเกาหลีที่รู้สึกว่าเริ่มรำคาญชาวเน็ตเกาหลีเหมือนกันที่ออกมาวิพากษ์วิจารณ์กันต่อสัญญาของลิซ่าก็เข้ามาพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันใต้คลิปได้นะครับผมแต่ก็ยังไงก็ขอรบกวนคอมเมนต์ด้วยความสุภาพไม่พาดพิงผู้อื่นแล้วก็ไม่หยิบยกผู้อื่นเข้ามาเป็นประเด็นในการถกเถียงนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มาอัปเดตเกี่ยวกับเรื่องราวการต่อสัญญาของลิซ่าแล้วก็คอมเมนต์การแสดงความคิดเห็นของชาวเนติเซนเกาหลีกันสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องเราด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับอันยอง